กิโลกรัมนะครับแล้วก็แชมป์มวยรอบอีซูซุ69 กิโลกรัมครับวรจักรเล็กเกียรติฉัตรชัย คู่สุดท้ายแล้วนะครับเดินทางมาถึงตรงนี้ไทยไฟท์ลีก week ที่ 87 ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมอนุรักษ์ muaythai คาดเชือกไปกับเราครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด รถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทรูเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 กดหมายเลข 27 ครับ
สัปดาห์หน้านี่เป็น long weekend นะครับไม่ได้มีการถ่ายทอดสดนะฮะแต่ว่ามีความมันให้แฟนมวยติดตามนะแต่ว่าในวันที่ 19 ตุลาครับมาเดือดกันต่อกับรอบรองชนะเลิศปุ๋ยมวยรอบปุ๋ยไข่มุกคาดเชือก 2025 ครับเป็นการแข่งขันแบบน็อกเอาท์แล้วนะครับใครแพ้นี่ตกรอบทันทีคู่แรกเนี่ยเป็นการเจอกันระหว่างเพชรเอกพัชระยิมครับเจอกับโพย่าบารมี่ครับขณะที่คู่ที่2ครับเซียดซาโฮกีซาเรียนปะทะกับ ทางด้านสิงห์ขาวทุเรียนพรีเมียมบายกรีน แล้วก็ยังมีคู่ประกอบรายการสุดมันนะครับอีก5คู่เดือดฉลามดำฟ้านิมิตสุรินทร์นะครับรวมไปถึง2นักชกจากเรือนจำกลางเขาบินมาแล้วนะครับทั้งเผด็จศึกและสิงห์สมุทรครับก็เชิญร่วมชมสดๆกันได้ครับ ย้ำเลยครับ19 ตุลาคมนะครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง 8 กฎหมายเลข 27 จากสังเวียนเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ โอ้ดูนักชกบราซิลนี่แหมบราซิลนะครับ คือทรงผมทรงนี้นี่แหมมาจากประเทศอื่นไม่ได้เลยครับ ดักราสซานโตส รูปร่างก็ถือว่าเล็กกว่าวรจักรเล็กพอสมควรนะครับ ขยับเข้าหาครับวรจักรเล็กก็ไม่รีบครับนี่ครับ จับในแล้วนี่โอ้โหมีวงในนี่กอด ล็อกสู้ด้วยนะครับดักราสซานโตสบราซิลนี่ขึ้นชื่อเรื่องของการเล่นกีฬาอยู่แล้วครับ ฟุตบอลก็เก่ง muaythai นี่ก็มีแชมป์มากมายครับ เดี๋ยวดูวันนี้ครับดักราสซานโตส จะแสดงให้เห็นอีกหนึ่งคนหรือเปล่าครับว่าบราซิลเนี่ยมีดีครับแต่โดนแข้งซ้ายนะมันสักครู่
โอ้แหมยกสูงครับกะบาทาลูกพักกะถีบหน้าเลยครับรูดลงมาครับจังหวะยกของวรจักรเล็กครับแข้งซ้ายแรงมากแข้งซ้ายแรงมากครับวรจักรเล็ก ปัดเป๋สักรอบหนึ่งครับ ซ้ายโอ้ยมาแล้วครับ ชอบเลยครับแบบนี้ครับเตะทีสะใจเหลือเกินครับจังหวะแข้งซ้ายของวรจักรเล็ก
มีแข้งซ้ายคืนนะครับดักลาซันโตสวรจักรเล็กเริ่มจะเครื่องติดครับตอนนี้ขยับเข้าไป ถีบไว้ก่อนครับถีบไว้แหมมีถีบบริเวณหัวเข่านะครับ มาสไตล์แบบ MMA แต่โดนแข้งครับโอ้ยนี่ครับเตะขึ้นหน้าครับ โอ้นี่ต้องจับ ดวงตาเลยนะครับแม่ตานี่ลีๆไปนิดนึงครับ คือแข้งเนี่ยน่าจะเข้าบริเวณขมับแล้วก็ แถวดวงตาครับ แม่เตะแรงจริงๆครับ เริ่มจะโชว์ความ หนักแรงครับตอนนี้วรจักรเล็กนี่ครับซ้ายไม่ได้ครับ
จังหวะเมื่อสักครู่นี่แบบมัน นิดนึงครับลำเลียงเกมใหม่ครับแล้วออกเร็วด้วยนะครับวรจักรเล็กครับแข้งซ้ายครับ จังหวะออกแข้งซ้ายกับหมัดซ้ายเนี่ยเร็วมากครับ ถีบไว้ก่อนครับ แข้งซ้ายวรจักรเล็ก เขาขยับเข้ามาก็ยังกึกกกักกันนะครับดูเหมือนว่ายังจับจังหวะไม่ ยังไม่มีจังหวะเหมาะที่จะออกเท่าไหร่ครับ สำหรับดักลาส ออกไม่ออกครับ อ้าวครับเตะขวามาครับผ่าหมากเลยครับเสยคางครับเจอแข้งซ้ายของวรจักรเล็ก ยกแรกผ่านครับ
กลับมา ชมภาพความสวยงามครับของยกแรกกัน นี่ครับจังหวะฟาดขึ้นคอครับ ดอกแรกนี่ยังพอจะติดอยู่นะครับ ดูอีกมุมหนึ่งครับ เปี้ยงเข้าไปครับนี่แล้วโดนหมัดครับ แหม คำป้อยๆเลยครับวรจักรเล็กก็ค่อยๆหาโอกาสออกนะครับต้องดูคู่ต่อสู้ด้วยครับว่า มีฝีไม้ลายมือขนาดไหนครับ ก็พอจะมีของอยู่นะครับทางด้านดักลาสคอสตา เดี๋ยวดูยกนี้ครับจะจบไม่จบครับ ขยับเข้ามาครับ เน้นแข้งซ้ายเหมือนเดิมครับหมัดต้องระวังด้วยนะครับแหมจังหวะบวก
มีหมัด 1-2 นะครับ จังหวะบวกของดักลาสครับโอ้ยมาอีกแล้วซ้ายมาอีกแล้ว ซ้ายชากลางราวครับซ้ายโอ้แต่ว่าเขาเหวี่ยงมานี่แหมหวาดเสียวครับ หวาดเสียวครับจังหวะเหวี่ยงหมัดมาแต่ดีว่าไม่โดนนะครับ หมัดทุกมาอีกแล้วครับดักลาสแข้งซ้ายต่อยซ้ายจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับทำได้เร็วครับ จังหวะของวรจักรเล็กครับ จังหวะหมัดซ้ายที่ตามออกมาครับถือว่าเป็นหมัดซ้ายที่เป็นไม้ดาบสองแล้วก็เป็นการป้องกันตัวไปในตัวด้วยนะครับไม่ให้คู่ต่อสู้นี่สวนกลับคืนมาครับนี่ซ้ายล้วงลำตัวครับจังหวะกระแทกแต่ว่าแหมไปโดนกระจับหน่อยนึงครับ
เอาละครับเริ่มจะมีหมัดแล้วก็อาวุธที่หลากหลายขึ้นนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายมาอีกแล้วครับวรจักรเล็ก ดูดักลาสเองก็ไม่เป็นเป้านิ่งนะครับ ดูเขาขยับตลอดครับเคลื่อนไหวร่างกายตลอดครับดักลาสคอสตาเนี่ยเตะขาไปก่อนครับเตะขาไปก่อน เตะให้ขาตายครับ นี่ครับย้ำที่ช่วงล่างครับเอาละครับ เห็นช่องหรือว่าโอ้เดี๋ยวว่าโดนหมัดนี่โดนครับ โอ้ฟุบลงไปครับแม่ดีว่าไม่โดนนับเอาละครับแม่มึนไม่มึนนี่แหละครับความร้ายกาจครับของนักชกจากบราซิลครับ
โอ้ประมาทไม่ได้ครับประมาทไม่ได้ครับ เขารอจังหวะ ต่อยเราอยู่แล้วครับ กวักมือเรียกเลยครับวรจักรเล็ก ขยับเข้าหาครับ แข้งซ้ายอ้าวแล้วยังไงครับ ยังไงครับ แหม ต้องนับเลยครับจังหวะนี้ของวรจักรเล็กครับ คือประเคนเขาเต็ม เหนียวเลยครับใต้ตาขวาเหมือนมีบวมๆด้วยนะครับคือใต้ตาขวาที่บวมๆนี่เหมือนน่าจะโดนตั้งแต่โอ้ยซ้ายดอกนี้ครับเตะเข้าลำตัวแล้วจี๊ดเลยครับ ส่วนใต้ตาขวาน่าจะพิษหมัดตั้งแต่ยกแรกแล้วนะครับไม่ไหวครับจุกครับ ตั้งแต่จังหวะที่แล้วแล้วครับแล้วก็จังหวะนี้ก็พยายามจะ ป้องกันแต่ว่าไปโดนจุดตรงนั้นจริงๆครับ เนี่ยครับโดนลำตัวครับจี๊ดครับ จี๊ดครับ แต่ว่าอยู่ในการดูแลของคุณหมอจิตรศักดิ์บุปผาชาติแล้วนะครับ ถุงมือสีชมพูครับแล้วทองเส้นใหญ่เหมือนเดิมครับทองนี่ขึ้นไป เหมือนจะมีไปบาทละ 60,000 กว่าแล้วด้วยนะครับ
โอ้โห
คุณหมอระวังนะ <laughs> ไม่ใช่ใครผมเนี่ยรออยู่เอาแข้งซ้ายครับภาพช้าดูนะครับ จังหวะช็อต น็อกช็อตนับช็อตน็อกอะครับซ้ายเนี่ยครับ เขาเหวี่ยงหมัดมานี่เราเสียหลักไปเหมือนกันนะครับจังหวะนี้เป็นช็อตที่เราโดนแล้วก็แหม นี่ครับซ้ายนี่ครับโดนเข้าไป โดนหมัดเขาร่วงก่อนด้วยนะครับ หลังจากนั้นครับเนี่ยครับประเคนเข้าหาครับ พยายามประเคนเข้าไปแล้วก็ ช็อตนี้เตะเข้าไปอีกทีแต่ว่าเหมือนไปจะไปโดน กระจับนะครับจังหวะของวรจักรเล็กครับ เนี่ยครับแล้ว เหมือนจะไป โอ้ หัวเข้าเต็มๆครับ ดูว่าจะคาบลูกคาบดอกครับ แหมคู่นี้เดี๋ยวดู อย่างเป็นทางการจากอาจารย์จากกรรมการทั้งสามท่านนะครับไอ้ทีแรกเราก็คิดว่าโดนเข้าไปที่ลำตัวเลยครับพอดูภาพช้าโอ้โห มันไปเล็งตรงเป้านั้นพอดีครับแล้วเดี๋ยวดูว่าสุดท้ายท้ายสุดว่าจะพิจารณาออกมาในลักษณะแบบไหนนะครับ
ตอนนี้นี่คณะกรรมการของเราก็ได้มีการแจ้งผลการแข่งขันแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอครับ
นี่ครับเดี๋ยวฟังอย่างเป็นทางการครับ ไปกับโค้ชจิ๊บนะครับนี่ครับกรรมการภูกิจเนี่ยได้คุยกับโค้ชจิ๊บเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวมีการประกาศการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับไปบนเวทีครับ
และผลสรุปของกรรมการนะครับสำหรับมวยคู่นี้ไม่มีการตัดสินเป็น Accident Foul ครับผม